สอง ส่วนนะครับที่เราจะต้องทำการตรวจสอบก่อนที่เราจะเข้าสู่ Open Mainnet นะใน เก้า ข้อนี้มีอะไรบ้างนะครับนะเราต้องดำเนินการให้ครบทุกข้อนะครับ ก็ทุกท่านก็เข้ามาตรวจสอบให้พร้อมทั้งสองส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mainnet Checklist นะครับ หรือว่า เค วาย ซี
ก่อนไปรับชม ขอรบกวนเวลาท่านผู้ชม สักสามวินาที กดติดตามช่องกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดี Pioneer ทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตหน้าแอป Pi นะครับนะวันนี้ก็ Pi Network นะครับมีการอัปเดตหน้าแอป Pi นะครับนะก็คลิปนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง แล้วนะครับนะทุกท่านก็สามารถย้อนไปดูนะครับใน อี พี ก่อนหน้านี้ได้นะครับ เกี่ยวกับ Pi Network นะครับเอามาดูนะครับใน อี พี นี้ก็จะเป็นการอัปเดตหน้าแอป Pi นะครับนะวันที่ สิบสี่ นะครับ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลา ห้าทุ่มนะครับ เวลา ห้าทุ่มครึ่งโดยประมาณนะ ก็มีการอัปเดตหน้าแอป Pi นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Complete Mainnet Checklist นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยครับ ผมจะแปลความหมายหน้าแอป Pi ข้างล่างนี้ก่อนนะครับ จาก Pi Core Team นะครับ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสี่ นาทีนะครับ คำเตือนที่สำคัญ หากคุณทำ เค วาย ซี เสร็จแล้ว ให้ทำตามขั้นตอนในรายการตรวจสอบ Mainnet ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนจะย้ายไปยัง Mainnet การผ่าน เค วาย ซี เพียงอย่างเดียวจะไม่เปิดใช้งานกระบวนการย้ายไปยัง Mainnet เนื่องจากผู้บุกเบิกยังต้องตั้งค่าและยืนยันกระเป๋าเงิน และจัดเก็บรหัสผ่านอย่างปลอดภัยนะก็คือคลิปนี้เนี่ยจะอธิบายว่า สอง ส่วนนะครับที่เราจะต้องทำการตรวจสอบก่อนที่เราจะเข้าสู่ Open Mainnet นะครับ นั่นหมายความว่าส่วนที่หนึ่งคือเราต้องผ่าน เค วาย ซี นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือเราจะต้องผ่าน Mainnet Checklist นะครับทุกข้อนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับในคลิปนี้ว่า เค วาย ซี ไปตรวจสอบตรงไหนแล้ว Mainnet Checklist ต้องไปตรวจสอบตรงไหนนะครับ มาดูความหมายกันต่อนะครับ ลงนามในคำยืนยันโทเค็นและดำเนินการตามขั้นตอนอื่นๆในรายการตรวจสอบ Mainnet Checklist ให้เสร็จสิ้น การย้ายจะเปิดใช้งานได้ก็ต่อเมื่อทำตามขั้นตอนในรายการตรวจสอบเสร็จสมบูรณ์แล้วเท่านั้น ขั้นตอนอื่นๆทั้งหมดสามารถดำเนินการให้เสร็จสิ้นได้ก่อน เค วาย ซี อ่าเขาบอกว่าใน Mainnet Checklist นะครับอ่าก็มีรายการที่เราสามารถดำเนินการได้โดย อ่าไม่จำเป็นต้องรอ เค วาย ซี นะครับ ดังนั้นอะไรที่เราทำได้ก็ให้เราทำไปก่อนนะครับนะ อ่าเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องรอขั้นตอนเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากทำ เค วาย ซี เสร็จเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากมีกำหนด deadline นะครับ ในช่วงผ่อนผัน ย้ายพายของคุณไปยัง Mainnet โดยเร็วที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกริบสิทธิ์อ่า ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของ deadline นะครับนะดังนั้นก็ให้เราเร่งรีบนะครับในเรื่องของการ เค วาย ซี ให้เร็วที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงนะครับการถูกริบสิทธิ์นะและเพื่อใช้พายของคุณร่วมกับผู้อื่นก่อนและหลัง Open Network นะครับอันนี้ก็เป็นอัปเดตหน้าแอป Pi นะครับ ทาง Pi Core Team แจ้งมาที่หน้าแอป Pi นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของให้เราเนี่ยทำการตรวจสอบนะครับสองส่วนนั่นก็คือ เค วาย ซี กับ Mainnet Checklist นะครับนะซึ่งสองส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่จะนำเราเข้าสู่ Open Mainnet นะครับเอาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยครับที่หน้าแอป Pi นะครับก็จะมีปุ่มกดอยู่สองปุ่มด้วยกันนะครับปุ่มแรกก็จะเป็นนะการเข้าไปตรวจสอบ Mainnet Checklist นะแล้วก็ปุ่มที่สองก็จะเป็นการเข้าไปตรวจสอบ เค วาย ซี นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ตรวจสอบ Mainnet Checklist ก่อนนะครับกดเข้าไปที่ปุ่มนี้เลยครับเมื่อเราเข้ามาที่รายการตรวจสอบนะครับ เข้าสู่เครือข่ายหลักนะหรือว่า Mainnet Checklist นะครับ เราก็จะเห็นว่ามี list ให้เราดำเนินการอยู่ เก้า ข้อด้วยกันนะครับนะใน เก้า ข้อนี้มีอะไรบ้างนะครับนะเราต้องดำเนินการให้ครบทุกข้อนะครับมาดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือให้เราดาวน์โหลดแอป Pi Browser อ่านะครับดาวน์โหลดแอป Pi Browser ดาวน์โหลดแอป Pi Browser จาก App Store นะ Google Play Store ของระบบ iOS นะครับ ซึ่งในนั้นคุณสามารถจะสร้างกระเป๋า Pi แบบปราศจากผู้ดูแลได้นะและสามารถเข้ากระบวนการ เค วาย ซี รวมทั้งการเข้าถึง Pi แอปอื่นๆ Pi Browser มีความจำเป็นต่อความสำเร็จในขั้นตอนต่างๆสำหรับการย้าย Open Mainnet อ่าดังนั้นข้อหนึ่งเปิดมาก็สำคัญเลยนะครับในการเข้าสู่ Open Mainnet นะดังนั้นก็ข้อหนึ่งเลยครับไปโหลดแอป Pi Browser มานะครับ ข้อสอง สร้างกระเป๋า กระเป๋าพายเป็นที่ที่คุณจะรับและเก็บเหรียญพายบน Blockchain ของพาย นะก็ให้เรา หาแอปกระเป๋านะครับนะหาแอปกระเป๋าใน Pi Browser เมื่อเราติดตั้งโหลดและติดตั้ง Pi Browser แล้วนะครับ ก็จะมี เมนูของกระเป๋าอยู่ใน Pi Browser เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับที่ Pi Browser นะ ตอนนี้ก็มีอยู่หลาย ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ ข้อสามนะครับ ยืนยันกระเป๋าพายของคุณอ่ะข้อนี้สำคัญนะครับ เมื่อเราสร้างกระเป๋าพายของเราขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องเอา รหัสกระเป๋าของเรามายืนยันที่นี่นะครับนะมายืนยันที่ข้อสาม คุณได้ยืนยันว่ายอดคงเหลือใน Mainnet ของคุณจะถูกโอนไปยังกระเป๋าที่แสดงไว้ข้างล่างนี้ เราต้องยืนยันข้อนี้นะครับ ไม่เช่นนั้นนะก็จะไม่สามารถที่จะรับเหรียญเข้าไปยังกระเป๋าของเราได้นะครับ ข้อที่สี่ให้สัญญาต่อการตั้งค่า lockup นะครับ คุณสามารถที่จะให้สัญญาต่อการตั้งค่าการล็อกเหรียญบางส่วนจากยอดคงเหลือที่โอนได้ด้วยความสมัครใจเพื่อเพิ่มแรงขุดให้คุณ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบสอง การตั้งค่าการล็อกจะยึดโยงกับการสัญญาที่ให้ไว้ ดังนั้นจำนวนเหรียญและระยะเวลาที่ได้ตั้งไว้จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ในช่วงก่อนการโอนย้ายสู่ Mainnet ข้อควรทราบผู้บุกเบิกจะต้องสัญญาต่อการล็อกเหรียญ เพื่อที่จะมีสิทธิ์ในการย้ายโอนเข้าสู่ Mainnet ถึงแม้ว่าคุณตัดสินใจจะไม่ล็อกเลยก็ตามก็คือเขาบอกว่า ข้อนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องเข้าไปตั้งค่าการล็อกเหรียญนะครับ ถึงแม้ว่าเรา ไม่ต้องการจะล็อกเราก็ต้องเข้าไปยืนยันว่าเราจะไม่ล็อกนะครับนะหรือว่าเราจะล็อกเท่าไหร่เราก็ต้องเข้าไปตั้งค่านะครับในข้อสี่ตรงนี้นะครับการให้สัญญาต่อการ lockup นะครับ ข้อที่ห้านะครับรักษาความปลอดภัยให้กับบัญชีนะครับของเราตรงนี้เราก็ต้องกดเข้าไปเพื่อยืนยันรหัสผ่านนะครับหรือยืนยันเบอร์โทรนะครับก็ดำเนินการกดเข้าไปดำเนินการในช่องนี้นะครับข้อที่หกนะครับย้ายโอนไป Mainnet ยินดีด้วยนะครับคุณมีสิทธิ์ได้รับการย้ายโอนเหรียญไป Mainnet แล้วให้ยืนยันว่าคุณพร้อมและลงนามรับทราบเพื่อรับยอดคงเหลือใน Mainnet เมื่อคุณยืนยันแล้วคุณจะถูกจัดคิวสำหรับการย้ายข้อมูลโดยอัตโนมัติในอนาคต อันนี้เขาก็จะอธิบายเกี่ยวกับการ ย้ายเหรียญของเรานะครับไป ในกระเป๋า นะในข้อที่หกนะครับ กระเป๋า Mainnet ตรงนี้เราต้องยืนยันกระเป๋าอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งกระเป๋าในข้อนี้ต้องตรงกับกระเป๋าในข้อที่สามนะครับต้องตรงกันนะ หลังจากนั้นก็จะมีการโอนย้ายนะครับเหรียญของเราเข้าไปที่ ใน กระเป๋านะครับตามคิวนะเขาบอกว่าเนี่ย เมื่อคุณยืนยันแล้วคุณจะถูกจัดคิวอ่ะตรงนี้นะครับจัดคิวสำหรับการย้ายข้อมูลอัตโนมัติในอนาคตนะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของคอทีมนะครับในการจัดคิวของแต่ละท่านนะที่จะโอนย้ายเหรียญเข้าไปยังกระเป๋าต้องมีการตรวจสอบกระเป๋าอะไรก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สำคัญทุกข้อนะครับในเก้าข้อนี้สำคัญทุกข้อเลย ข้อที่เจ็ดนะครับ ส่งหลักฐานการทำ เค วาย ซี ของคุณอ่าใครที่ยังไม่ทำ เค วาย ซี ต้องเข้าไปส่งหลักฐานในนี้นะครับ มีการ ถ่ายรูปนะครับมีการส่งข้อมูลเอกสารทางราชการก็เข้าไปทำในนี้นะครับการ เค วาย ซี หลังจากนั้นข้อที่แปดนะครับรอผลการ เค วาย ซี อันนี้เรารออย่างเดียวครับ ข้อแปดกับข้อเก้าเนี่ยรอนะครับ ข้อแปดก็รอผล เค วาย ซี นะครับผลของการ เค วาย ซี จะขึ้นอยู่กับการตรวจสอบคุณลักษณะชื่อที่ต้องเหมือนกันระหว่างบัตรกับบัญชีพายอ่ะตรงนี้สำคัญ นะก็ ต้องตั้งค่ามาตั้งแต่ตอนสมัครเลยนะครับถ้าให้ดีนะ ตรวจสอบความถูกต่อต้านจากรัฐบาลด้วยปัญหาการฟอกเงินและจากการเป็นผู้ก่อการร้ายหรือไม่ รวมทั้งตรวจสอบว่าบัญชีคุณเป็นโปรแกรมสั่งขุดอ่าโปรแกรมที่ไม่ได้ขุดด้วยคนแต่ ขุดอัตโนมัติโปรแกรมปลอมอะไรแบบนี้นะครับหรือไม่เคยมีประวัติการละเมิดกฎใดๆหรือไม่อ่าละเมิดกฎของพายนะในอดีตที่ผ่านมาละเมิดกฎอะไรบ้างไหม นะครับเราก็ต้องระวังนะครับในส่วนนี้ นะก็รอนะครับข้อนี้รอนะทาง คอทีมก็จะทำการตรวจสอบนะผลการ เค วาย ซี จากข้อที่เจ็ดของเรานะครับ ข้อที่เก้าโอนย้ายเครือข่าย นะครับโอนย้ายไปเครือข่ายหลักก็เป็นการโอนย้ายเหรียญของเรานะครับเข้าไปยังเครือข่ายหลักก็คือเข้าไปยังกระเป๋าที่สามารถใช้งานได้นะครับ ขอแสดงความยินดีคุณถูกเพิ่มในคิวการย้ายโอนเหรียญแบบอัตโนมัติแล้วของผมก็ผ่านไปแล้วนะครับ ยอดคงเหลือที่โอนได้ของคุณจะถูกย้ายไปยังกระเป๋าเงินของคุณใน Blockchain ของ Mainnet หลังจากโอนไปยัง Mainnet จะมีระยะเวลารอดำเนินการ สิบสี่ วันอ่าตรงนี้ นะครับ คำว่า สิบสี่ วันตรงนี้หมายถึงเมื่อเหรียญเราถูกโอนเข้ากระเป๋าแล้วนะครับแล้วในกระเป๋าเนี่ยเราต้องรอ สิบสี่ วันนะอย่าเข้าใจผิดว่าหลังจากที่เราทำข้อนี้แล้วหลังจากนั้น สิบสี่ วันจึงจะมีการโอนเหรียญไม่ใช่นะครับ การโอนเหรียญเนี่ยจะขึ้นอยู่กับข้อที่ หก ครับเขาบอกว่าถูกจัดคิว อ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคิวนะครับจะเยอะจะน้อยนะก็ถูกจัดคิวนะก็ ระบุไม่ได้นะครับว่ากี่วันเหรียญจึงจะเข้ากระเป๋าแต่ สิบสี่ วันตรงนี้หมายถึงเมื่อเหรียญเข้ากระเป๋าแล้ว นะครับก็จะถูกล็อกอยู่ในนั้น สิบสี่ วันนะเพื่อรอดำเนินการนะครับ ส่วนที่ปลดล็อกจะใช้งานได้อย่างอิสระทันทีหลังจากระยะเวลารอดำเนินการ สิบสี่ วัน เมื่อผ่าน สิบสี่ วันก็จะใช้งานได้เลยนะครับสำหรับเหรียญที่เราไม่ได้ล็อกในการตั้งค่า lockup ของข้อ ข้อที่เท่าไหร่ตะกี้ lockup อ่ะข้อ สี่ นะเหรียญที่เราไม่ได้ตั้งค่า lockup ก็จะใช้งานได้ทันทีหลังจาก สิบสี่ วันนะแต่ถ้าเราล็อกไว้ก็จะถูกใช้งานได้หลังจาก วันที่เรากำหนด ตั้งค่าล็อกนะครับตรงนี้มีคลิป อี พี ก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวผม นะจะแปะลิงก์เอาไว้นะครับที่ข้างบนตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของนะการเข้าไปดูเหรียญที่ล็อกนะครับ ในขณะที่ส่วนที่ล็อกไว้จะสามารถโอนย้ายได้ก็ต่อเมื่อหมดระยะเวลาการล็อกนะครับที่คุณเลือกไว้เท่านั้นอ่าโอเคนะครับสถานะของผมก็ complete นะครับเสร็จสมบูรณ์ การโยกย้ายครั้งแรกของคุณไปยังเครือข่ายหลักได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ อ่าศูนย์พายถูกส่งไปยังกระเป๋าเงินแล้ว นะอันนี้ก็เขาแจ้งมานะครับว่า มีการโอนย้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับอันนี้คือ ตรวจสอบ Mainnet Checklist นะครับหน้าตรวจสอบ Mainnet Checklist ต่อมาเรามาดูที่ ตรวจสอบ Submit เค วาย ซี กันครับ นะใน Mainnet Checklist นะครับทุกท่านต้องเข้าไปทำให้ครบ เก้า ข้อนะครับสีเขียวให้เป็นสีเขียวทั้ง เก้า ข้อเหมือนกับที่อธิบายไป นะครับเมื่อตะกี้ ต่อมาเรามาดูที่ Submit เค วาย ซี นะครับกดเข้าไปเลยครับตรงนี้นะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับเขาก็จะพาเรามาที่ Pi Browser อัตโนมัติ แล้วก็เชื่อมไปที่ เค วาย ซี อัตโนมัตินะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้า เค วาย ซี นะครับนะของผมก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าเนื่องจากว่าผมสมัครเป็น ผู้ตรวจสอบ เค วาย ซี ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้สมัครเป็นผู้ตรวจสอบ เค วาย ซี นะครับก็อาจจะไม่ได้ขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะทีนี้การตรวจสอบ เค วาย ซี นะครับเราก็กดเข้าไปที่ ตรงนี้ครับ Check my เค วาย ซี application status นะครับ ดูสถานะการ เค วาย ซี ของเรานะครับ กดเข้าไปตรงนี้ เมื่อเรากดเข้ามานะครับเขาก็จะแจ้งสถานะของการ เค วาย ซี ของเรานะครับ อของผมก็จะมีอยู่สองช่องนะ ก็จะมีข้างบนเป็นสถานะการ เค วาย ซี นะครับอยู่ตรงนี้ครับ ข้างบนก็จะเขียนว่า ขอต้อนรับในการกลับมาที่นี่คุณสามารถติดตามดูสถานะการทำ เค วาย ซี ของคุณนะครับ สถานะการสมัครของคุณ เค วาย ซี ผ่านแล้วนะครับ การสมัคร เค วาย ซี ของคุณเสร็จสมบูรณ์และได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการกดเข้าไปดู status เพิ่มเติมนะครับที่ผมแปะลิงก์ไว้ที่มุมขวาข้างบนนะก็เข้าไปดูได้ปุ่มนี้ผมเคยอธิบายแล้วนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นได้สมัครเป็นผู้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ก็สมัครเป็นผู้ตรวจสอบนะครับ ใครที่ต้องการสมัครเป็นผู้ตรวจสอบจะไปตรวจผู้อื่นทำในการทำ เค วาย ซี ของผู้อื่นนะครับ ก็สามารถเข้าไปสมัครได้นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นสองส่วนนะครับในการอัปเดตหน้าแอป Pi วันนี้นะครับ ก็ทุกท่านก็เข้ามาตรวจสอบให้พร้อมทั้งสองส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mainnet Checklist นะครับ หรือว่า เค วาย ซี นะก็ให้พร้อมทั้งสองส่วน เมื่อท่านพร้อมทั้งสองส่วนแล้วก็เตรียมรอ Open Mainnet ได้เลยนะครับ ครับก็คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์กับ Pioneer ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับ
ร่วมสนับสนุนการทำคลิปต่อไป ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตามช่องกันทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ